ครับ วันนี้ตามเจ้าเงาะมาเจ้าเงาะพามาที่ไหนเอ่ยครับ เดี๋ยวเจ้าเงาะมาทำงานนะครับ วันนี้เจ้าเงาะออกมาทำงานทุกวันนะครับ ช่วงนี้ต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติที่เจ้าเงาะทำอยู่แต่เจ้าเงาะหยุดไปสักพักหนึ่งนะครับเพราะมันเกิดโควิดนะครับ ก็เลยหยุดพักไปสักครู่ได้สักครู่สักครู่ใหญ่ๆนะครับ ผมนี่เรามาดูกันว่าเจ้าเงาะจะพามาเที่ยวที่ไหนนะครับ อันนี้มาที่ ระโนดนะครับ ผมที่ อำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ ผมเรามาดูกันว่าเจ้าเงาะจะพามาดูอะไร นี่ตามเจ้าเงาะมา นี่คืออะไรครับ ผม โอ้โห นี่คือกุ้งตัวใหญ่นะครับ ผมเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของจังหวัดสงขลาอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ดูกุ้งครับ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ พี่ๆคนไหนอยากทานกุ้งครับ ผม นี่มาเจ้าเงาะจะพาไปอีกนะครับ ผมไปที่ไหนกันตามเจ้าเงาะมานะครับโอ้โหฝนตกสอกแสกเลยนะครับ ผมเปียกครับ ผมเปียกเปียกตามเจ้าเงาะมานะครับว่าเจ้าเงาะจะพาไปที่ไหน นี่ดูสถานที่ครับ ผมนี่มีแต่หุบเขานะครับ ผมดูครับ ดูครับ ตามเจ้าเงาะมาครับ ผม เปียกนะครับ เปียกพี่ๆทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ พอดีเจ้าเงาะออกมาทำงานที่ อำเภอระโนด อำเภอระโนด จังหวัดสงขลานะครับ ผมมาเจ้าเงาะจะพามาที่ไหนตามมาเลยครับ ผม เรามาดูกันครับ นี่ ปึ๊บเจ้าเงาะขึ้นมาบนไหน ขึ้นมาบนไหนครับ ผมนี่เจ้าเงาะหันหลังดีกว่าหันหลังหันหลังจะได้รู้ว่าสวยไม่สวยครับ ผมนี่ ตามเจ้าเงาะมาเป็นไงบ้างครับ โอ้โห ดูน้ำครับผม โอ้โห แล้วมันไปสุดที่ตรงไหนครับผม ไปสุดที่ตรงไหนเอ่ยทำไมมันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้ครับผม ดูครับ อันนี้เขาเรียกว่าเกาะใหญ่นะครับ ผม เกาะใหญ่ครับ นี่เป็นไงบ้างครับ นี่โอเคไหมครับ ผมงั้นคลิปนี้เจ้าเงาะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ดูเกาะครับ ดูครับผม นี่เจ้าเงาะแพลนให้ดูก่อนนะครับ ผม โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลมาก นี่ก็มีแต่ภูเขานะครับ ผม ภูเขาล้อมรอบนะครับ ผมแต่ธรรมชาติสวยสบายครับผมงั้นคลิปนี้เจ้าเงาะฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม